พรรคการเมืองระดับชาติควรจะครอบงำการเมืองในท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ผมบอกคุณตรงๆว่าผมเห็นที่คุณทักษิณพูดว่า
ผมต้องการเชื่อมระหว่างรัฐบาลกับท้องถิ่น เรามาช่วยกันพัฒนาศรีสะเกษให้แข็งแรง โดยเอามือไม้ให้ผม
ผมบอกคุณตรงๆว่าผมรับไม่ได้ เราต้องการกระจายอำนาจ
ครับ
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจเป็นเทศบาลเป็นอบตเป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงให้เขามีอำนาจในการตัดสินใจแต่ทักษิณเล่นบอกว่าถ้าเลือกจะได้เป็นมือเป็นไม้ให้กับผม
ครับ
คุณดูประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
ส่วนกลางคือกรุงเทพมหานครส่งคนไปกินเมือง
เป็นระบบศักดินา
เพราะฉะนั้นคุณต้องขึ้นอยู่กับส่วนกลาง
ครับ
ผมคิดว่าคุณทักษิณคิดอะไรไม่ต่างเลยกับระบอบเก่าปัจจุบันนี้ราชการเราก็พูดกันมากไม่ใช่หรือครับถามว่าขึ้นอยู่กับไหนขึ้นอยู่กับส่วนกลาง
ฟังส่วนกลางมากกว่าฟังผู้บริหารท้องถิ่น